สินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับสว่านแบตชุด combo อุปกรณ์การใช้งานครบเยอะที่สุดในท้องตลาดนะครับไม่ว่าจะมีไขควงดอกสว่านใบพายหกเหลี่ยมยิงสกรูคัตเตอร์โครงเลื่อยลูกบล็อกอู้เต็มไปหมดเลยนะครับด้านล่างก็จะมีคีมไขควงประแจเลื่อนบุ๊กตลับเมตรมีให้พร้อมเลยนะครับพร้อมลุยงานได้เลยไปซื้อแยกแพงมากเลยนะครับเราจับเซ็ตมารวมให้เรียบร้อยเลย มาดูที่ตัวสว่านกันนะครับ STR ตัวนี้จะเป็นรุ่น 3 ระบบเจาะไม้เจาะเหล็กยิงสกรูกระแทกได้นะครับเจาะปูนได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ระบบปรับตรงนี้นะครับรูปค้อนก็คือเจาะกระแทก มีระบบกระแทกเจาะปูนได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ให้2ก้อนพร้อมสายชาร์จมีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดแปลงข้างล่างแถมให้สว่านแบตการใช้งานนะครับสามารถแปลงไปเป็นขัดสีรถก็ได้หรือว่าขัดไม้ก็ได้แค่คุณลูกค้าใส่แป้นตัวนี้นะครับแล้วก็แปะใบผ้าที่เราแถมให้สามารถใช้ขัดได้เลยนะครับนอกจากจะเจาะแล้วเอาไปขัดจีปาถะได้หมดเลยเดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับ มาดูการใช้งานนะครับเจาะผนังปูนเลยนะครับผม เข้าได้ง่ายๆเลยนะครับเอาอีกรูครับผม ชุดแปลงที่ใส่นะครับเอาน้ำยามาใส่ก็สามารถขัดรถได้เลยนะครับสว่านแบตตัวนี้ หรือชุดแปลงนะครับก็เอาไปขัดไม้ก็ได้นะครับผมครบวงจรเลยไม่ใช่ว่าใช้งานเจาะอย่างเดียวก็สามารถแปลงไปขัดได้ทุกอย่างเลยนะครับสินค้ามีไม่เยอะสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับราคาไม่แพงส่งฟรีเก็บปลายทาง